ยังนะ ยังนะ
โทรศัพท์
บอกเลยวิวของไม่ไหว
แกบ้างแกบ้าง
มึงรู้ชิ้นใหญ่นี่เด้อเอาชิ้นใหญ่ก่อนเองเด้นี่
ว้า
มึงดูฮะไปนี่
นะ
โอ้ คุณโอ้
ขอบคุณขอบคุณเด้อป้าพิมพ์
ดีจ้ะ
ขอบคุณเด้อป้าพิมพ์ที่ฝากเครื่องมาให้ละดูไม่ห้างให้ลำด้วยชาธุ ป้าพิมพ์ฝากมาให้ คุณนะ
ฝากให้ไผน่ะ
ฝากของไทยน่ะ
ฝากให้บิว
โอ้ แกเบิ้งแหละเฮ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งหากุญแจมันจักลงนี้ใส่บาทนี่
นี่ของพ่อให้ได้นี่
ว้าวของไม่ไหวดิเนี่ย น้องวิว
ยังนะ
ของไม่ไหวดินะ
ยังนะ ยังนะ
โทรศัพท์
บอกเลยวิวของไม่ไหวหรอกลูก
โน้ไม่ใบบ่มักสีสีดำ
ว่าสีดำไม่ไหวซื้อเคสมาใส่ก็ได้
นี่ของพ่อก็ได้ของขวัญ
เออ
ป้าปานี่ตัวให้
อืมของไม่ไหวดินี่จ้ะวิว
เอ้ยของไม่ได้
เออของไม่ไหว
พ่อ พ่อของใบนี่
ของพ่อเตียงมีหลายเครื่องเหรอของพ่อเตียงมีหลายเครื่อง
ได้ก็ยะนี่ของพ่อ
ไม่ได้
<laughs> เอาอุ้มลูกดู โอเค
มึงรู้ปะ
ยังมีไผนอน ป้าป้าฮะเอาของกันเดียวเลยมามามาหาเบิ่งของเฮาไปวิวอ่ะ
ไปไป ไปลูก
ห้องไผลูกนะอ๋อห้องไอ้ตีหนึ่งห้องนั่งตีหนึ่งนะ
เออเฮ็ดได้เฮ็ดได้
ให้เพิ่นไปเบิ่งของขวัญน้ำดู
เอามาเบิ่งมาเบิ่งแน่มาเบิ่งแน่นี่อุ้ย
เอาเบิ่งน้ำเพิ่นน้ำนึงเอามามา
เออโอเคโอเคอยู่ใช้อยู่ใช้
มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน
ไปมาเบิ่งของขวัญก่อน
คนแรกนี่
ฉันลืมคักลืมแน่อุ้ยของป้าพิมพ์
น่า
ลืมอย่างชนิดเลยเลยสบายดีเด้อ
เออใส่ล่ะ
ออกมาตั้งไว้คักแน่แล้ว
โจ้ อืม
นี่ดิเอามาลูกเอามา
เออเบิ่งดูหัน เอามาเบิ่งน้ำกันก่อนมาเบิ่งน้ำกันก่อน
เอามามามา
มึงดูมึงดู
เอาวิ่ง มาแล้วบาทนี่
ให้ผู้ผู้ไปนั่งนั่งพ่อผู้ลูกไปนั่งข้างนั้นไปนั่งข้างนั้นก็ได้
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ผู้ผู้ไปนั่งนี่ลูกมานั่งตรงนี้
เหนื่อยนะ
โอเค อ่ะน้องเมฆว่าในจับเขาไปเลิกแก้กับน้องเมฆก็ได้ แก้แก้แก้
นี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
แก้จะไปนั่งพูดก็ได้
มาเบิ่งของขวัญน้ำมันวิวนี่อืมเยอะมือน่ะ
เบิ่งดูฮะเบิ่งดูเพิ่นได้ยังนี่
อืมเบิ่งดู เบิ่งเบิ่งกล้องยังไงน่ะ เออเจ้า
ป้าพี่มาเป่าเค้กแล้วแกะกล่องของขวัญเลยว่ะ
อ่า
มันไปลืมของเราออกมาคักแน่ แล้วเป็นยังเนาะมาข้างหลังแกะตัวชิ้นใหญ่กันก็ได้น้องวิวปะ
แกบ้างแกบ้าง
มึงรู้ชิ้นใหญ่นี่เด้อเอาชิ้นใหญ่กัน นางงามนางงาม
เออ
นางน้องลูกอันนั้นไอ้ทีหนึ่ง ไปไป
เอาไปอย่าลุกกันนะเออบ่ลุกบ่ลุก
เนี่ย ฟัง
ดูดูมียัง
เบิ่งดู
แกะตัวนี้ก่อนลูกแกะตัวใหญ่ก่อนแกะไม่เมฆก่อน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันนี่เบิ่ง
เอาเบิ่งเด้อฉีกดูฉีกใส่เมฆนี่ลูก
อ่า
เอา
เอา
ยากกัน
<laughs>
แกะ
เอาไม่มีดเนาะ
คนเหนื่อยอยากแกะอ่าพี่ก็อยากแกะ
ทางนี้น่ะเพิ่นได้อย่างเด้นี่
ว้า
มึงดูฮะ
อืม
ยังนะ
แป๊บโทรทัศน์บาทนี่ อืมเบิ่งคักแล้ว
เท่าทัน
โทรศัพท์เด้อ
ไปไปนอนมึงอยู่ห้อง
เออ จอแบนจอแบน
ของ ของห้าง
แม่น
มางามๆดูนางงาม
แม่นแท้
มึงดูมึงดู
ว้า
ๆว้าว
ว ฮ่า
เอาลงกระโปรงลูก
ย่า
อืม ยังบ่นอนอยู่เนาะเฮ้ย
หลายชั้น
เดี๋ยวแก้ด้วยกันน้องหลานแก้ตัวใหญ่กันมีมึงนี่ตัวใหญ่มียังอู
เอาถุงใหญ่ด้วยนี่
้
เอาเอาเอาแก้ฉันเอา
อ่า
แก้ช่วยกันแก้ช่วยกัน
อ่า
เนี่ยนะ
อืมเห็นยัง
จะตื่นแต่คน เดี๋ยวเบิ่งได้เหยจับถุงนำเล่นตายแล้วมึง
เออ เนาะ ตัวเองเด้อติ
ไว้
ว้า
โอ้หลายสั้นขนาดเลย
เอ็ดบาทนี่
อย่างเด้บาทวิววิววิว
คือเห็นคือเห็นคนเฮ้ย
ยังนี่
โอ้โห
เอ อ
อ่า
อาโธ่ แง่จ้ะ
ว้าว
ไผอะน่ะ
อ่า
เออ ไผเฮ้ยไผน่ะ
ปาดไผมี
อืมงามแท้นี่
คักอีหลีนี่ เออ
ใครนี่
ว่าตัวมือแบะๆนะผู้น้องนะเอ้
ดีใจวะ
ยเนาะ
เก่งเก่งเก่ง
ดีใจบ่ล่ะอ้าว เออ เพิ่นทั้งนั้นก็เออ
คุณน้องนั่นไปอยากเมื่อแล้วบ่อยากเมื่อติดแล้ว อ๋อ
เออกลับไปใหม่แล้วบัด
เฮา
แม่นบ่เจ้า
แม่นบ่นะแม่นบ่น้องบิวนะ
อยู่ไปบางน้ำตกเป็นนะ
นี่นะ แม่นอยู่บ่
อยู่ไปบางน้ำตกอีกดิ
โอ้
ไปกับไผลูก
อืม
จะไปบนน้ำตกก็ให้ลูก
ไปก็ไผไปน้ำตก
อ่างามแท้นี่
อืม
หุ่นได้ลืบได้สั้นนี่
เนาะทั้งนี้ดีนี่ อืม
เอาทางนี้ก็เอา
อืม
ขมุกขมุม เอ๊ะได้
เออ
ยังอ่ะทางนั้น อ่าน้องบิวบางเนี่ยไผนี่
อืมโอ้
ว้ามี
อืม
แม่นอยู่บ่อยู่น่ะ ฮะ เฮ็ด
ว้าว
โลหอยลายดีเนาะ
ว้าว
ยัง มา
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย ไอแพดได้นี่นะ
บิว
เบิ่งเบิ่งฮะ
มึงไงแล้ว
เออ
โอเค
ว้าวยังในป้าพิมพ์สะพายยังอันนี้
ของ ของ ของเท่ได้นี่
เอ๊ะป่านนี้
ของเท่ได้นี่เบิ่งกล้องแล้วพอได้โทรศัพท์ลูกเด้อได้จักเลย
<laughs>
โอ้
เนาะสุดยอดแล้วนี่นะ
โอ้
เออ
อืม อุ้ยมีเกมพร้อม
มีเกมพร้อม
ของเฮา
เออก็ของลูกอะไรลูก
เออ
เย้
เป็นของน้องจินนี่บ่ ป้าดผลบังนุ่มไอ้เมฆนะ
แกเบิ่ง
ไม่ของเฮา
บังนุ่มไอ้เมฆนะ
เบิ่งเด้อ เบิ่งตัวนี้เลย
โอ้
อ่า
หันหน้ามาหันหน้ามา
เออคือกันอยู่บ่
โอ้คือกันอยู่บ่นี่
เออคือกันอยู่บ่
อันคืองามแท้น่ะ
โมเมนนะ
แม่แม่แน่
อืมอืม
อุ้ยมีเกมด้วยของบิว
เออมีเกมด้วย
มีเกมด้วยเลยบาท
เราชมไทย
เออ
อ่า
เออ
อืม
หันหน้ามาลูกหันหน้ามาหันหลังมาหันหน้ามา
เออเอาเบิ่งเบิ่งดูฮะแท้กันเบิ่งดูฮะ แม่นอยู่บ่
โอ้ป้าพิมพ์เอายังให้บิวนี่
แม่
ใช่เฮ้ย
ดิน
ทางนั้นไปดินไปดินของเล่นทางนั้น
ดินผู้เดียวอยู่ทางนั้น
ให้ไม่แก้ให้ไป
เออ อ่านั่นนี่ก็ดีใจอยู่แท้
จืดอยู่ทางนี้แก
ก็
ให้ไม่แก้ให้ มือเดียวไม่แก้
เกมเกม
หันหน้ามาลูกหันหลังมาทางนั้นหันหลังมาทางนั้นหันหน้ามาทางนี้
หันหน้ามาพี่
อืม
โอ้ลงอยู่ได้โทรศัพท์ใหญ่นึงอันนี้ ไม่อ่าน เอบี
เอาเอาเอาไปกุญแจเนาะ
ซีได้ป่ะนี่
อืมไปกุญแจแง่ๆเลยก็ได้
เย่มันอยู่ในโทรศัพท์ไหม
เออ
มีโทรศัพท์ใหม่
เกมนี่เกม
เออเกมเกม
เย่
มัก
ดูจ้า
มักเล่นเกมบ่เจ้าน่ะ เออ
ทูจ้าทางนี้หันตัวมือแปะแปะตัวมือแปะแปะ
เนาะเอ้ยนอนจักนอนจักโมงแต่ละแต่ละมื้อน่ะบ่
ไปก้าวก็นอนไว้อยู่เลย
นี่
เรียนนอนเป็นนอนเรื่อยแล้ว
ตื่น
เออ
ตื่นเขตื่นคน
น้องมิวบังดูหนึ่งสองสามหันหน้ามา
เนาะ เราหาเพิ่นหน่อย
พี่ทางหนาวพี่
อืม
เออ
ว้า
นั่งดิกระโปรงเยอะลูกนั่งดิกระโปรง
เฮ้ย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  เฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ย
อืม เฮ็ด
นะ
ผิดด้าน
ว้า
โอ้โต
ว ว้าว
ของแท้อีหลีตัวนี้
เบิ่งเบิ่งคอยแก้ได้ด้วยมันแตกได้
อ๋อ
เออ
นี่นะให้ไม่แก้ให้ไม่แก้
ให้ให้ให้ไม่แก้กันดู
ของแท้อีหลีตัวนี้
แตกได้มันเป็นของดินที่นี่นะ
เออ
โทรศัพท์
ของของดินนั่นแหละ เห็นบ่
ว้าว
แบบว่าห้าโหลดตัวหนังสือยังมาไว้มั้ยจ๊ะ
แม่นบ่
เย้
ของดินหรือของแท้
แม่นบ่
ว้าว
เบิ่งคือของเท่แท้
เท่เนาะ
เออของเท่เลยเด้น่ะ
โอ้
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 คุณโอ้
ดีใจเนาะ
ค่อยๆลูก
ดีใจ
ดีใจแท้ด้วย
ค่อยๆค่อยๆโอ
โอ้ เจนนี่เจนนี่ดีใจเอ
้ ใช้แบตนะใช้แบตดู
อ
อืม
มียังไงนั่น คือว่าก้นมันใช้แบต
บ่อันตัวตั้ง
มองตั้งบ่
อ
เทเบะ
ืม
เทเบะ
มีหันอันเคลียร์อีกบิว
อืมโอ้ย
ปาด
คักปานหยังบาดเนี่ย
หึ่นน้องกะ
อืม
อืม
อืมโอ้
ใช่
ใช่ใช่ดูนะ
อยากใส่เขาอยากลองมือ
อ๋อเพิ่นอยากอัน
นี่ลองเบิ่ง
อยากจากแบตก่อน
ไหนลูก
ว้าว
ว้าว
แม่น้องเสืออยู่น่ะ
อืม นึกเอ้ย มาเบิ่งดูน่ะนี่มาเบิ่งดูนี่
เบิ่งดูไอ้บิวได้ยังนี่เบิ่งดู
อืม
เออ
ฮะ
ว้าว
แล้วแล้วก็ได้ของดิ่นได้ก็ได้
แข็งแล้วเอากุ้งเอากุ้งยังดู
บ่ได้
เดี๋ยวมันมาลูกหลานเดี๋ยวมันมา
ใจเย็นใจเย็น
อืม ดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจ
อืม
ไผซื้อให้นี่
ว้าว
ป้าหยังก็
ดอก
มันล็อก
พดเลยพดเลยลุดลุด
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น
ลุดไป เออโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย เออตะ
เอาหาบัดนี้
ว้า
ได้
ว
บ่ได้
ให้เมฆเบิ่งให้ด้วยให้เมฆเบิ่งให้ดู
ได้
เด้
โอ
อ่า
อื้ ม
เออ
ว้าว
บ่แม่นของปลอมจักนิ
ของ
ของแท้
โอ้
เนาะเออบ่แม่นของปลอมจักนิ
กลัวฮัดพออีกแล้วอยู่
เออ
ให้ให้พี่ปลาลุงเบิ่งด้วย
ให้ปลาลุงเลยลูกโอ้
ปอ
โหนิ้วมือหาเขียนเก่งๆเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
อืม
เย้
อืม
เข้าเกมเลยระดับแรกว่ะ
มันเกิดบริษัทนั่นเป็นเนาะมีเนี่ยนี่เนี่ย
อืม
อืม
ปอ
ต้องโหลดเป็นตัวหนังสือมาเอ
อืม
บีซี
อ่าอ่า
ใช่
มวยบักใหญ่บาดนี่
A B C อืมโอ้รูดก็เป็นเห็ดมันดุมันหายไปที่เลย รูดทิ่มไปเลย
เออ
อืม
บ่แห้งเลยติ
อืม อืมอืม
อ่า
ท่านได้ใช้นะ
ว่าทางนอกก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อมไวไฟเอา ให้มีเชื่อมไวไฟให้ไป เชื่อมไวไฟให้ดู
อืม
ชื่อไอ้แหละเตียง เอ่
นี่นี่ปุ่มนี้
หูพังอีก
อืม
อืม
รหัส
หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่
โอ้เสียงอยู่ <laughs> นั่งลงล่ะนั่งลงไหนนั่งลง
ตั้งแต่เสียงกูเนาะ
<laughs>
รู้
โอเค
เออของอยู่
โอ้มันเสระบบทัชสกรีน
มีแม่ยังบายแม่หรือบิว บิวแม่ยังบิว
โอเคได้แล้ว
อ้าว เออ
ลองเบิ่งบัดนี้
ลองมึงดูนี่
ขาย YouTube แล้วเหรอ
ใครสูบดู
นี่ กับ YouTube
เอามึงดู
ให้บังหามาหาน้องดูหาให้ปลาลูกบังดู
อ๋อไปใส่นี่นี่เลย อื
บังหาลูก
ม บางทีก็มาใกล้ๆเมย์ด้วยมาใกล้ๆเมย์ด้วย
นั่งลงแหละนั่งลงนี่นั่งลง
บ่ได้
เดี๋ยวมันมาลูกเดี๋ยวมันก็มา
อ๋อ
อื
เย้
อ
มืคักแล้วคักแล้ว
มบิวดีอะไรยังอันนี้
อ่าชุดแล้วบาดนี้โอ้
สอน ให้เมย์เบิ่งให้ดู
อืมหนุ่มโลสัญญาณ
เย้
<laughs>
นอนอยู่บ่เด้มื้อนี้เนาะอ่า
เยี่ยมมาเลยเนาะดิเฮอได้เฮอของไม่
ยังบ่ได้นอนอยู่เนาะ ยันประกอบทั้งลูกก็กัดบ่แรง
อืม ว้าย เสียว
ถึงใจเลยนะ
อ้า
ว่า
วดีใจนะเว้ย
ดีใจบ่ลูก ดีใจไหมบ่ลูก
บ่ได้
อืมใจเลย
อืม
จะเรียนบ่เป็นมาจากดอก
บ่
มันช้า
กำลังประมวล
บ่เก็บนะ
อืม
อืมบ่ได้บ่ได้เด้ตัวนั้นน่ะ
บ่เกม เออบ่เกมพุ่นนะว่าซั่นเออ
อืม
บ่ได้
อ่า
อืมอืมตบมือแปะๆน้อง
อืม
อันนี้ลูกอันนี้
ดีใจนำเด้มาแล้ว
เบิ่งดูกดเบิ่งดู
ก็บังดูลองดูทดสอบบังดู ฮะ
เบิ่งดู เบิ่งดู กดเบิ่ง
อ่ะพี่โกโกวาแล้วบ่
ค่อยๆค่อยๆอืม
ย่านได้กัน
อืม
เย้เย้
อืม
<laughs>
ว่ามาไอ้นี่บาทนี่พี่ปุ้ย
อืม ผีโกโกวามาบาดนี่
อ๋อ
เออ อืม
ให้ว่าหาโด เอาหาวนอน
เอาไปก่อน
ขอบคุณป้าพิมพ์กันไว้
เอาไปก่อน
เออ
อวยมาอวยมาอวยหน้ามา
ไว้ขอบคุณสต็อปไว้ก่อนสต็อปไว้ก่อน
ขอบใจเด้อ
หยุดกันหยุดกันหยุดกัน
หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเราขอบคุณก่อน ป้าไว้ก่อนมานี่
ขอบใจเด้
อ่ะอวยมา
บ่บ่เอาดีๆเอา
อ
เอางามลูกล่ะ
ดีๆ
ขอบใจเด้อ
บ่ได้ให้บ่ให้บ่ให้เอาดีๆลูกเอาขอบคุณตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวพังพอพังอ่ะหันหน้ามาลูกหันหน้ามา
ใจเด้อ
บอกขอบคุณเด้อป้าพิมพ์
ขอบคุณเด้อป้าพิมพ์ที่ฝากเครื่องมาให้ละดูไม่ห่างให้ลำด้วยสาธุ
อื
สาธุ
อืมดีใจไว้ล่ะดีใจว่า
ม ดีใจบ่ลูก
บอกบอกป้าพิมพ์แน่บิวขอโทษเด้อที่บ่ได้แก้ตอนเป่าเค้กค่ะ ม่อนในดอกม่อนเสียงแน่
นี่ฮะ
ม่อนในดอกบอกเสียงแน่ เฮ้ย
อืม
นี่
ซื้ออันนั้นมาใช้บาทนี่
อืม
อืม ขาตั้งนี่นะ
สินอนนี่บ่บาดนี่
อืม
เบิดคืนแล้วมื้อนี้เนาะ
แล้วแหละ <laughs> สิเชื่องไว้ก่อนแล้วแบบสีระวิวมึงดูล่ะแบตเบิดไปจากสากแบตก่อนเปิดเครื่องใหม่ครับ
อืม
นั่งดู
ยังอยู่
จักเบิด
เฮ็ดก็ยังเต็มบาทนี่ตัวบ่ได้บาทนี่
คิดเท่านี้
เออ
เอาลองตั้งมึงดูตั้งดูมันพอนะ
แต่ตั้งอยู่ได้นี่แก
เอามือลงชั้นบ่
ไป บาทนี่กลับเฮาเพื่อฮ้อน
ไป
ไปห้ามไป
เออก็แห้งแหละ
อ่าเปิดเด้อละ
เออตีหนึ่งเลยเด้
ตีหนึ่งชมชื่อดี
จมชื่อ
บริพาดที่นี่
สุดแล้วก็ยังมาเลย
บ่ตีหนึ่งกับบ่กลับ
ต้องว่าตีหนึ่งแล้วบ่กลับเลย
เหรอ เออชมชื่อชมชื่อ
ไปมานี่พอกลับกันเด้อมานี่เด้อ
บอกไหมลูก
ไปไปประตูกันไปไป
อ่าพอกลับกันเด้อบ๊ายบาย
บายบายขอบใจเด้อโนมือน้ำหน่อยลูกโนมือน้ำ
ขอบใจเด้
อ่า
อ
วางก่อนโนมือน่ะวางก่อน
โดย ตั้งใจเย็นเด้อ
เลยค่ะ
ไปมานี่กลับก่อนมานี่เด้อ
ไปไปเดินทางปลอดภัยโดย
โอ้ยขอบใจหลายๆประตูน
สบายดีโดยโดยโดย
โดย ไปใจ
โดย
ไปเดินทางเอาเพื่อฮอด
ละลาย
ไปนั่นก็
ไป
ไปน้องมี่กลับเอา
ไปน้องเมฆอะ
ไปคือกันนั่นแหละเดี๋ยวจะออกไปชงน้องเมฆก่อน
แม่คน คนละทางเนาะ อืม
ตามออกไปชงจักหน่อยก่อนว่ายันนั่น
ทางบ้านเฮามันเปรียวดิ
แม่ ไปชงเลยพอนั่นแหละกลับกลับมา
โอเค ไปไปไป
ไปลูกไปหาอัดปักตูปักตางไปลูกไปนอนไปเด้อแบบตีหนึ่งเลยนี่
ไปไปไปพอเตียงอัพไป
โดยขอบคุณหลายๆป้าพิมพ์เด้อชื่อไอเพชรให้หลานป้าโต
โดยค่ะ
ถึงใจเพิ่นคักแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ต้องโหลด เอ บี ซี มาลูกเด้อ
แม่ต้องโหลดตัวนั่นนะก็อ๋อยังว่ากันเนาะนะอ่ะ
โดยไปเจนนี่
โดยนอนไปลูกไปสบายดีเด้อป้าล
โดุ ยสบายดีโดย
งบัดนี้ โดยโดย
โอเคถ้าน้องไปพี่น้องในคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเนาะ ขอโทษพี่พิมพ์หลายๆเด้อพี่พิมพ์เด้อป้าพิมพ์ สาวเพิ่นก็ลืมคักลืมแน่ เอามาตั้งไว้แจนั่นแหละพี่น้องเอ้ยตั้งไว้คักแน่แล้วว่าเป่าเค้กเดียวสิแก้ให้น้องบิวดี้ แต่พอดีโอนโอนกัน เป่าเค้กเดียวอันนี้เนาะเป่าเค้กเดียวหน่อยนึง ไปย่อเข่ามากิน ไปกันเล็กน้อยให้เสียงเซวเซวนัวเงียนัวเงียอัดประตูในลูกล้มไป โอ้ป้าพิมพ์ก็ซื้อของแพงให้อีกพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ยต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าพิมพ์เด้อ ตั้งใจไว้คักแน่แล้วป้าพิมพ์ถ้าป้าพิมพ์มาส่งเสียงมากับป้ามื้ออื่นเช้าบ่ได้สิแกะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าพิมพ์ส่งเสียงมาเบิ่งคลิปแล้วคือบ่เห็นแกะกล่องของขวัญว่าซั่นเนาะ โอ้ยจักสิขอโทษจังไดพี่พิมพ์เอ้ยพี่พิมพ์รอเบิ่งตอนเป่าเค้กแล้วก็จังแกะของขวัญให้น้องบิวดี้เด้อว่าซั่นเนาะความหมายของพี่พิมพ์เนาะ แต่บังเอิญพอ ยืนตะแงกอยู่ทางนั้นพี่พิมพ์น่ะตั้งใจเฮ็ดให้หลานคักแน่เลย แบบ จักสิว่าจังใดต้องแบบต้องกราบขอโทษพี่พิมพ์หลายๆเนาะแล้วก็ขอบคุญขอบคุณพี่พิมพ์หลายๆเด้อซื้อของราคาแพงให้หลานเนาะ
อ่า
โหนะ ได้ได้ก็คือชีวิตนั้นได้วันนี้ต้องยั่วยั่วไปก่อนเด้อ บ่ได้เด้อแบบสีเด้อ
เออ ติดเป็นเวลาลูกเด้อ ไปไปนอนไปเลิกเด้อเนาะไปนอนนอนนอนเนาะ
นี่กับหมอดเด้อเด้อ ไปไป ไปลูกไป
ไปโทษไปชม
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน ไปเปลี่ยนชุดเด้อจังสินอนเด้อมันมันมันเปื้อนเด้อ อืมขาตั้งกล้องก็ฮักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิตั้งกล้องก่อน โดยสบายดีเพื่อนพี่น้องเนาะ นี่ก็ประมาณตีหนึ่งแหละมันเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วเนาะเวลาก็พอดีล่าสุดก็มี อ่าบอตุนแล้วก็เมียกับลูกเนาะแล้วก็น้องเมฆที่ยังเหลือเนาะแล้วก็น้องบิวดี้นี่แหละเนาะได้ของใหม่เลย แล้วก็สิยั่วเพิ่นดินเป็นเวลาแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็บ่อยากเพิ่นดินลาย แล้วก็สิลอยปิด ไวไฟ เพิ่นไว้นำเนาะ ที่ตัวเพิ่นเน็ตเบิดหรือว่าจังใดนี่แหละ ต้อง ขอโทษขออภัยพี่พิมพ์หลายๆเด้อพี่พิมพ์เด้อเนาะ คือแบบ อาม่าตั้งใจคักแน่แล้วว่าสิแก้ให้หลานสาวเนาะ แล้วก็ ขอบคุณขอบคุณพี่พิมพ์หลายๆเด้อเนาะที่ซื้อของขวัญราคาแพงให้หลาน ขอให้พี่พิมพ์อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปแล้วก็ อวยพรอวยชัยให้พี่พิมพ์ครอบครอบครัวอยู่ดีมีแฮงตลอดไป ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ลำดับด้วยตลอดไปเด้อขอให้ฮักแพงหลานแบบนี้ตลอดไป เนาะให้พี่น้องเอ้ยกะบ่มีหยังตอบแทนทั้งพี่พิมพ์แล้วก็ ทุกๆคนเนาะที่เป็นป้าปานี่บ่ที่เป็นทั้งอันพี่ตู้เวียงคำแล้วก็เอื้ออันป้าแป้งเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีวัดจุกูทุกคนเนาะที่ได้โอนเงินมาค่ะ ให้น้องวิดี้ผูกแขนน้องวิดี้ของขวัญวันเกิดเนาะให้พี่น้องเอ้ยต้องขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุทุกคนเด้อ ที่บ่ได้เอ่ยชื่อเนาะแล้วก็ขอมกขอบใจเอื้อปานี่แม่ตู้เวียงคำที่จัดงานวันเกิดให้หลานในมื้อนี้เนาะ จัดตอนแรกว่าสิบ่จัดแต่ว่าปานี่เพิ่นให้จัดเนาะก็เลยรอเบิ่งอยู่ว่าซั่นเนาะทางนี้ก็จัดให้แม่พี่น้องเอ้ย แต่ตอนแรกก็ว่าสิ เป่าเค้กปึ๊บแล้วจะเอามาแกะพอดีมันโอนกันเรื่องอ่ะเด็กน้อยมันลายแม่พี่น้องก็เลยสิปาดเค้กให้เพิ่นกินเพิ่นหยังแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันเมื่อว่าซั่นเนาะเด็กน้อย เพิ่นให้แน่นะบางคนก็ให้น้ำแน่เนาะให้อยากเมื่ออยากหยังอยากนอนน้ำหยังแหละ ก็อดทนกันอยู่แบบลืมคักลืมแน่พี่พิมพ์เอ้ยเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่พิมพ์เด้อเนาะ เดี๋ยวแม่ป้าพิมพ์มาส่งมานี่ก็ นอนเสียงไหมลูก แม่นบ่นี่แม่นป้าพิมพ์บ่บ่แม่น ป้าพิมพ์นอนแล้วเบิ่งนี่ โทรหาป้าพิมพ์บ่ฮับบ่หันเนาะ ป้าพิมพ์รอเบิ่งคลิปคือบ่เห็นแกะกล่องของขวัญว่าซั่นโอ้ยลืม ลืมแล้วอะ ลืมน้องบิว เจ้าของมันเกิดกับพอดีเต้นเลาะเต้นลงแบบอื้อ เมื่อสิว่าเจ้าของมันเกิดเฮ้อแม่พี่น้องแบบเฮ้อเล็กน้อยเห็นหมู่เห็นหยังแล้วก็ดีใจเนาะหมู่คู่มาร่วมงานในมื้อนี้ก็ต้องขอบคุญขอบคุณเมื่อจุกูทุกคนเนาะทั้งเอ้ยน้อยเนาะเชโน่พอได้ทั้ง อ่าสาวต้าสาวซีเนาะเรือหมู่หมู่แล้วก็หลายๆคนที่บ่ได้เอ่ยชื่อเนาะที่แบบมาทางเชโน่เนาะแล้วก็คนบ้านเฮากับเมียยูทูบเบอร์ทุกๆคน ที่มาร่วมงานวันเกิดน้องบิวตี้เนาะ หลายๆที่ซื้อคงซื้อเค้กมาให้น้องบิวตี้ก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเบิดจุกูจุกคนเด้อเนาะ ที่บ่ลืมมันเกิดน้องบิวตี้แม่พี่น้องเอ้ยยังหายังแพงกันตลอดมาเนาะ ก็บ่ลืมกัน ตั้งใจฟังแม่สิบอกมาพี่ลูกมาพี่ก่อนมาพี่ก่อนมาพี่ก่อนนั่งลงนั่งลง อีดาหันหน้ามาลูกอีดาตั้งใจเรียนเด้อเด้อวางไว้ก่อนลูกวางไว้ก่อน ฟังแม่บอกฟังเดี๋ยวเดี๋ยวบังกล้อง เดี๋ยวบังกล้องอีดาตั้งใจเรียนเด้อเด้อเรียนเก่งๆเป็นเด็กดีของป้าลุงของแม่ของพ่อเด้อปีนี้จะสี่ปีแล้วเด้อเด้อ ใหญ่ไปไว้เด้อแม่แพงพ่อเตียงก็แพงเด้อ โอเค แม่จับซื่อๆกะ แม่ป้าพิมพ์เบิ่งหาแม่เบิ่งสีมันดูฮะ ป๊าดป้าพิมพ์ซื้อแพงแท้ให้หลานนี่นะ เมื่อนะคะถือได้นี่บ่ หลายบาทเติมได้นี่หลายพันเติมได้บิวเอ้ยนี่นะ ป้าพิมพ์ก็ดีอ่าใจดีพ่อพี่น้องเนาะ ผักนั่นผักนี่ให้น้องบิวตี้ตั้งแต่ ตรนนั่นแหละเว้ยพี่น้องเนาะเพิ่นติดตามมาแต่บิวตี้ยังน้อยพุ่นเนาะแต่บิวตี้ยังอยู่ในท้องปลูกแตงโมอยู่ว่าซั่นเนาะสี่ปีห้าปีนี่แหละ ที่ติดตามมาเนาะ ก็บ่คิดว่าสิอ่า น้องบิวตี้สิได้ของแบบนี้น้ำปลาน้ำลุงเว้ยพี่น้องเนาะป้าลุงก็ใจดีแห้งนั่นแหละได้ของใหม่ เนี่ย ก็คักแท้ นั่นน้องสิดึงผมจะได้ โดยเนาะโอเคสำหรับพี่น้องเนาะคลิปนี้กับมันเด้อมันตื่นแล้วสิพาลูกเข้าไปนอนก่อนบัดนี้เนาะ พอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดจุผู้จุคนเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมที่เข้ามาคอมเมนต์ อวยพรอวยใจให้น้องบิวตี้เนาะแล้วก็ทางสาวเพิ่นก็มีหยังตอบแทนมีแต่ อ่ากับอวยพรให้ป้าลุงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเด้ออายุมั่นขวัญยืน ไปติดตามไปในช่องสาวใบเฟิร์นตลอดไปเด้อเนาะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่พิมพ์หลายๆเด้อที่ฝากของขวัญมาให้หลานสาว ของราคาแพงอีกแล้วก็มีรูปแต่งรูปให้หลานสาวอย่างงามเลยเนาะ แล้วก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่พิมพ์เด้อคือแบบลืมลืมคักดีลืมชนิดดีเนาะเอามาคักแน่แล้วก็ออกมาจากห้องเรียบร้อยมาตั้งไว้อยู่แจนี่ก็ลืมดี แต่สิมาแกะคือพี่พิมพ์บอกเลยเนาะแต่ว่าอัน มันลืมคักดี <laughs> โอ้ยขอโทษพี่พิมพ์หลายๆเด้อใช่เนาะ แต่มาถ่าย น้ำลังตอนหมู่หลายๆหันผู้ชีแบบป้าผู้ชีวนกันแห้งนะพี่น้องเอ้ยพวกชีภายก็อยากเบิ่งภายก็อยากญาติกันเลยญาติเห็นญาติญาติญาติหยังกันนะ ที่สำคัญขนาดในเค้กก็ยังญาติกันเป้าเนาะคือหลายๆคนน้องพิงน้องหยังให้เชียวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยากเป่าเค้ก ใครก็อยากเป่าใครมีมันเด็กน้อยมีมันเกิดดีใจนะหมู่เนาะ แล้วก็งานมื้อนี้ก็ผ่านไปด้วยดีเนาะขอบคุญขอบคุณ ที่ป้าปนี่แม่ตู้เวียงคำเนาะจัดงานวันเกิดในร้านในมื้อนี้เด้อชีวิตในอยู่ในกินมา อันชูให้ร้านเนาะในวันเกิดมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย หมู่คู่วัดจุกูทุกคนที่มาร่วมงานนำมื้อนี้เด้อเนาะ เอากับมีหยังอวยพรอันบ่มีหยังให้มีแต่คำอวยพรอวยไส้นี่แหละเนาะ โดยขอบคุญขอบคุณพี่พิมพ์หลายๆเด้อเนาะเป็นตู้ เวียงคำป้าปนี่เนาะได้จัดในงานเกิดมื้อนี้แล้วก็ บ่จุกูทุกคนนั่นแหละไปพี่น้องในที่บ่ได้เอ่ยชื่อเด้อเนาะก็ขอขอมกขอบใจบ่จุกูทุกคนคือเก่าคือเดิมเนาะฮักแพงคือเก่าเด้อป้าลุงเด้อฝากติดตาม ไปนานๆเด้อจ้ะ มาป้าลุงนี่ลูกน้องจินี่ตบมือลูกตบมือตบมือ เด้เก่ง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  อ่ะสบายดีสบายดีได้สวัสดีเด้อป้าลุงเด้อบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปกันเด้อ ขอบคุณป้าปานี่เด้อป้าปานี่มีตู้เวียงคำ แล้วกับ ป้ายังก็ เอ้ยบิวป้ายังก็ หัวไหล่ของเด่นไปแล้วเนาะ ไปนั่งดีเซอร์อยู่บ้านนี่ที่สิได้นอนอยู่บ่มื้อนี้ป้าพิมพ์เอ้ยเนาะ แต่ก็ขอบคุณป้าพิมพ์หลายๆเนาะ ที่ ส่งของขวัญมาให้แต่เชียงใหม่เชียงรายผู้ใดไปพี่น้องเนาะเหมือนใกล้ๆได้อพี่น้องเลย ผากมาแบบห่ออย่างดีเลยหูพี่บ่ได้แตกว่ายังสิติดไปน้ำผาเลยวิวจอยก็มาติดใจเนาะ อย่างงามเลยพี่น้องเนาะทางป้าพิมพ์เพิ่นแต่งมาให้เนาะหูไปเตียน้ำตกพุ่นน่ะเนาะ โดยตั้งใจเฮ็ดให้หลานคักแน่แต่ว่าแม่แม่หลานก็ลืม <laughs> โดยป้าพิมพ์สบายดีเด้อสบายดีเบ่จุกูจุคนขอโทษนำหลายๆบ๊ายบาย